สวัสดีครับท่านผู้ชมคลิปนี้นะครับผมมีข่าวนะครับมาแจ้งกับท่านผู้ชมนะครับสมาชิก YouTube ช่อง BIRTH Channel ทุกท่านนะครับ ตอนนี้นะครับผมได้เปิดเป็นกลุ่มนะครับชื่อกลุ่มว่า FC รีไซเคิล นะครับอยู่ใน Messenger ของ Facebook นะครับจุดประสงค์ของกลุ่มนะครับก็สร้างขึ้นมานะครับเพื่อให้พี่น้องนะครับที่กำลังนะครับหาความรู้เกี่ยวกับอาชีพของเก่าของรีไซเคิลได้มานะครับพบปะพูดคุยนะครับแล้วก็ทักทายแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับหรือจะเป็นการซื้อขายแลกเปลี่ยนงานหรือหาความรู้ต่างๆอื่นๆนะครับพูดคุยในเรื่องต่างๆนะครับผมนะครับได้สร้างกลุ่มนี้ขึ้นมานะครับเพื่อสมาชิกทุกท่านนะครับท่านใดนะครับสนใจที่จะเข้ามาอยู่ในกลุ่มนี้นะครับเพื่อหาความรู้ ท่านผู้ชมนะครับอาจจะมีคำถามก็สามารถเข้ามาถามได้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่า ท่านผู้ชมมีความรู้นะครับท่านอื่นถามมาท่านผู้ชมก็สามารถตอบได้เช่นกันครับก็เป็นการแลกเปลี่ยนกันนะกลุ่มนี้ผมก็ได้สร้างขึ้นมาเพื่อ ได้ สอบถามแล้วก็พูดคุยกันอย่างรวดเร็วนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยคอมเมนต์ใน YouTube ก็อาจจะตอบช้านะครับแต่ถ้าเกิดเข้ามาสอบถามในนี้ก็จะมีคนตอบแล้วก็จะแลกเปลี่ยนกันได้เลยนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับ วิธีการเข้ากลุ่มนะครับก็มีง่ายๆครับก็เพียงแอด Facebook ผมมาก็ได้นะครับชื่อเฟซว่าวรากรบุญส่งนะครับเป็น Facebook ส่วนตัวนะแล้วก็แจ้งความประสงค์นะครับว่าต้องการที่จะเข้ากลุ่มนี้นะครับผมก็จะเชิญนะครับดึงท่านผู้ชมเข้าไปอยู่ในกลุ่มนี้ได้ทันทีเลยนะครับตอนนี้นะครับสมาชิกในกลุ่มก็มีอยู่สักประมาณ ห้าหกสิบ คนครับ ห้าหกสิบ ท่านนะทุกคนก็เหมือนพี่น้องกันก็สามารถแลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้นะครับก็ ผมก็มีรายละเอียดประมาณนี้นะครับมาฝากเอาไว้ให้กับท่านผู้ชมนะครับก็ผมฝากไว้เท่านี้แล้วกันก็เดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ